เริ่มงามแล้วพี่น้องเริ่มงามแล้ว เริ่มงามแล้ว บ้านพักเพิ่น บ้านพักตากอากาศ งามเนาะจ้ะเนาะ สวยๆกำลังยิงฝาเชื้อราอยู่จ้ะ เริ่มงามแล้วสีก็งามพร้อมจ้ะ พี่น้องจ้า ยายทิพย์มาถ่ายบ้านให้เบิ่งอีกแล้ววันนี้เนาะ ช่วงนี้กำลังทำบ้านจ้ะ มาซอยพี่ชายเพิ่น ทำบ้านเลยเนาะจ้ะเนาะก็สิได้เห็นแต่ การทำบ้านเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ มาอั่นถ่ายให้พี่สาวเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเจ้าของบ้านเพิ่นจ้ะ ได้ใส่ฝาเชื้อราเนาะจ้ะเนาะ ก็ค่อยใส่ไป คิดว่ามื้อนี้น่าจะใส่เต็มจ้ะ เพราะก็เหลืออีกด้านข้างนึงแล้วก็ด้านหน้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นกำลังใส่กันอยู่จ้ะ ก็จะเหลือด้านหน้ากับด้านข้างเนาะจ้ะเนาะถัดไป แล้วก็ จะด้านหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะที่เป็นโล่งๆพู้นเนาะจ้ะเนาะ งามของเราอยู่จ้ะ งามอยู่สวยของเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยายทิพย์มาทำบ้านก็ถ่ายบ้านให้เบิ่งนี่ล่ะจ้ะ
บ่อยากว่ะ
จะเหลือด้านหน้านี่
ป้าเคยกินแล้วป้าก็บ่อยากนี่ผมยังบ่เคยกิน
แล้วก็ ด้านนี้เนาะจ้ะเนาะที่จะต้องใส่มื้อนี้
ผมมันอ่ะ
เหลือด้านนี้ เนาะ แล้วก็เป็นด้านหลังเนาะจ้ะเนาะ พู้นด้านหลังเพิ่นก็แล้วแล้วจ้ะคาดว่าสิเสร็จอยู่จ้ะมื้อ
ดันห้องในน่ะ
เรียบร้อย สวยงาม สวยงามของเพิ่นอยู่จ้ะ
อืมสบายบอด
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะ